เมื่อวานแชมป์เชิมไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ยนั่งลุ้นลอตเตอรี่อย่างเดียว ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรละ คือเล่นเกมแม่งหมุนลอตเตอรี่กันทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
เอาจนได้อะ
อย่างนั้นนั่งนั่งนั่งซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
เอาจนได้อะ
อ่า พี่เปิร์ก็ไม่สนใจฉายาหรอก
Okay.
เฮ้ยตีหนึ่งวะ
ฉายาอะไร
ไหนมันอยู่ทางไหน
เอ้ยเอาว่ะเขาเปิด
ฉายาอะไร
เอาว่ะ
พูด
ต้องอย่างนั้นนี่แล้วอยู่กูเต็มเลยไอ้สัตว์ไปแล้วไปแล้ว
ก็ฉายานี้ไงพี่ฉายา
ฉายาที่อะไรวะก็ดีกูแต่โม้ ไม่มีใครลงกับกูเลยอ่ะ
พี่เฟิร์น พี่เฟิร์นเปิดเพลงมาไม่ได้ปืนเลย ทุกคนวิ่งหนี
เนี่ยกำลังดีใจอยู่มีคนคุยด้วยเหรอไม่เข้าใจ
Okay.
โอ้ยยาวะ
ไปเร็วมาก
โอ้ ขอกั้นขำแป๊บดิ
ปิดไมค์กันขำก่อน
ไม่ขำนะครับไม่ขำนะครับโดนลุมอย่างนี้ไม่ขำนะครับ
มีตัวโกดังวะ
เนี่ยพี่เปิดเลยพี่เปิดเปิดไมค์คุยกับพี่แบบ เกมมันจะสนุกกว่านี้อีกเยอะพี่เปิด พี่เปิดเล่นคนเดียวมันไม่สนุกหรอก
Okay.
คือฝีมือจะ drop ลงประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ว่าความมันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายว่ามัวแต่โม้เลย
วีน
ได้ยินแต่เสียงหัวเราะเอาไม่ได้ยินเสียงเท้าหรอกเพราะมัวแต่ขำเนี่ยแหละพวกมึงก็แหละกูตายเพราะพวกมึงกันเนี่ย
อะไรพี่
เออ
ยังไม่ขำเลยขำต้น้
โอ
ขำต้นไหน
ขำหลังพี่ตาย
แจ้งความทำไมเนี่ย แจ้งความแม่งทำให้ตายทำให้ผู้อื่นตายเนี่ย โดยเจตนาด้วย ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
น็อกหนึ่งแล้วอ่ะบ้านนั้นนะ
เดี๋ยวที่พี่กูก็แตกกูรอขำอยู่
เฮ้ย
ยิงอะไรนะยิงอะไร
เฮ้ยเอาว่ะ
ฮะ
มิวแทนพี่แกว่ะ
แต่ที่ไปดูนั่นมา
เฮ้ย
โอ้
ก็บอกว่าพลิกขวามันจะมันจะโผล่น้อยกว่าพลิกซ้ายนะ
อ๋ออันนี้รู้รู้แล้ว <laughs> รู้นานแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
รู้แล้วพี่
อะไรอีกเนาะเดี๋ยวหาอะไรก่อนหาอะไรโม้ก่อนมันต้องมีสักอย่างที่ไม่รู้เหรอวะ
ไม่ เรามันถือมือขวาเลยมันพลิกขวา ขวาน้อยกว่า
Enemies ahead!
พลิกซ้ายมันเอียงเยอะ
อ่ะมีคนไม่เชื่อมีคนไม่เชื่อ ขอให้หัวทิ่มน้ำตาย
บ้านนี้เต็มเลย
Enemies ahead! Marked a location.
งั้น วันนี้บอกเที่ยงคืนก็คือรอเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหม
ใช่
ก็เที่ยงคืนก็เข้าเกมแล้วก็เล่นรอพี่แต่พี่ก็ไม่มาสักที
งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะตีสามตีสามพรุ่งนี้ตีสาม
ตี ตีสามก็เหี้ยแล้ว
พี่ถาม
ตีสามมาเข้าเข้าเกมรอนะ
อยู่บ้านหุ่นแล้วตัวหนึ่ง
พี่เฟิร์นมันดำนาอยู่นะ
Okay.
ไม่ยิงไม่ยิง
หลังนี้ก็มี
Marked a location.
คือเฮียอะไรปืนเอาปืนตัดไปยิง
เอาตกใจหมดไอ้เหี้ย พี่ตาพี่ตาดูนี่
ไม่ดูเว้ย
มาดูเร็ว
อะไร
เร็ว
อะไรเนี่ย
นึกว่าคน
โอ้ คนอะไรเขาจะทำอย่างนั้นนะฮะ เฮียอะไร
ตอนแรกนึกว่าคนไง มันเป็นกล่อง
ว่าไม่อ่านหนังสือเยอะสอบหนักแล้วเป็นบ้ากูว่า
ตีสี่ตาทักให้
ตีสี่
พี่
พี่ไปเล่น
ตาทัก
ตา
เกม
พี่ให้
ฮะพี่พี่พี่
<laughs>
<laughs> โหดเกิน
เมื่อวานตีสี่พี่ยังไม่นอนนะ
พี่สี่
แต่ แต่ก็ไม่มีใครเล่นกับผมอะตีสี่เมื่อวานนะ คือหมดปัญญาต้องไปต้องไปกดสุ่มทีมอะ และคือสุ่มทีมก็ก็ตามอารมณ์อะสี่คน ก็ตามตาม step อะสี่คนคนละมุมอะ
เอ้า <laughs> พี่เฟิร์นได้เฉย
สี่คนคนละมุมแผนที่อะ
I'm really sorry.
สี่คนสี่คนเล่นโซโล่
เออ
สี่คนสี่แผน
คือแม่งกดตอนแรกกดติดตามอย่างดีเนาะ พอจะโดดปุ๊บ ติ๊ก bootcamp ปั๊บแยกย้ายกระจายกระจายกันไปคนละที่แล้ว
แยกย้ายกันไปตาย
คือวันนี้พี่ก็ไม่มีเรียนไงก็ก็ได้อยู่ที่ตาม
เฮ้ย
Enemies ahead.
อ้าว
เฟิร์น
โอ้โห
พี่เฟิร์น
อ้าวว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยบ้านเดียวบ้านเดียวบ้านเดียวสองตัว
นั่นไงเสื้อเหลืองๆอ่ะที่มารูดของนั่นอ่ะ
นี่ปืนกลเนี่ย
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง น็อกสาม
ว้าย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  ว้าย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  ซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมัน
มันน็อกสามแล้ว
พี่ปี้มีอะไรจะพูดไหมพี่ปี้ฉันเมื่อกี้
Impressive.
นึกว่าหมวก
กูเดินนะกูเดินนะ
ไหนบอกจะคุยกับน้องไอ้คือคือมาคุยแค่ประโยคเดียวเนี่ยนะ
หมดหมดหมด
กระตุ
คุ้มคุ้มมาก
ก
คุ้มกับการได้แชมป์มากพี่ปี้เอ้ย
เสียง
คุยด้วยแล้วตาย
คุยแล้วตายไว้ <laughs> อุ้ย flare gun ด้วยเออ
อืม
เลิศจังวะ
ไม่ช็อตเมื่อกี้มันเป็นช็อตช็อตที่ช็อต อะไรดีเนาะ
รอรอแชมได้ยินปะ
ไม่ได้ยินเว้ย
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ไม่ได้ยินเสียงนี้ตั้งนานแล้วประมาณครึ่งปีเห็นจะได้
อยู่ไหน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 
จะตายแล้วขึ้นสวรรค์เนี่ยคนดีเนี่ย
หมายถึงตี้ที่เหลืออยู่ไหนเดี๋ยวจะไปยิง
ยิงที่อะไรตายก่อนที่สองอะ
ไม่หมายถึงว่าตี้ชามาอยู่ไหนเดี๋ยวไปยิง
เอากด
อะไรนะ
กดเจอตี้พี่แชมป์เหรอ
อะไรนะพูดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำไมมีเสียงตีนวะ
แม่งเอ้ยเปิดไมค์แต่เขาไม่คุยกับกูไอสัตว์
อะไรนะตา ตาพูดอะไรนะไม่ได้ฟัง
เออไม่ไม่ต้อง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 
เจอตี้พี่แชมป์เหรอ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องคุยด้วยหรอกเออ
I'm really sorry.
อืม
เจ้คูณหก
แล้วพี่เป็นกับหอเหรอ
อืมกลับมาแล้ว
แล้วหูฟังอะซื้อมายังซื้อมายังฮะ
ซื้อทำไมเยอะแยะบ้าปะเนี่ย
เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าคือซื้อเยอะก็บ้านเหรอ ไม่ใช่แล้ว
Okay.
เมื่อกี้เห็นกิฟแท่งอยู่ไหนวะ
เมื่อไหร่จะใส่หูฟังเล่นแล้วก็แบบ ไม่เป็นเหมือนปกติปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ มีที่ไหนเขาเปิดลำโพงเล่นกัน โอ้
เจ้คูณหกวะเนี่ย
ที่นี่ที่เดียวเออใช่ตีหกบาทเนี่ยทั้งตีอ่ะ ตีไม่ใส่หูฟังเนี่ยไม่รู้เป็นหาอะไร ตีคนรวยไงไม่มีใครซื้อแบบโทรศัพท์จนๆมาเล่นและโทรศัพท์รวยๆมันไม่มีหูฟังอะ ชาร์จหูฟังเฮ้ยมีคนซื้อหูฟังบลูทูธเหรอ
ไม่มันแอร์พอร์ต
ใช่เหรอใช่เหรอ
เจ้มันแอร์พอร์ต
ฮะ ฮะฮะซื้อฟังบลูทูธเหรอ เป็นเหี้ยอะไรแล้วจะถามไม่ตอบเนี่ยฮะฮะ มันไม่ใช่สมัยส่งจดหมายนะเฮ้ย
เจ้คูณหกนะ
คือแบบส่งวันนี้แล้วรออีกสามวันก่อนมันจะตอบกลับมา
ไม่มีใครคุยกัน
จริงไหม โอ๊ต บอล ไม่น่าใช่นะ
ฮะ
ไม่น่าใช่ละ บอลก็ยังคุยกับพี่เลยเนี่ยโอ๊ตก็คุยกับพี่นะ
เจเอสเค
No.
ใช่ไหม
I got supplies. Watch out.
เสียงเจ้อยู่ไหนวะ
โพสบักเหรอ โพสทำไมไม่ทำไมไม่พูดวะโพส
Cover me. I got supplies.
โอ้เมื่อไหร่พวกมึงจะตายสักทีเนี่ยแม่งเอ้ยมีคนมาเนี่ย ขึ้นบ้านมาแล้ว
บอทไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่พวกมึงจะตาย
เฮ้ยมอไซค์มา โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่จอดไว้สัตว์
เอ้ยทีมันขับมอเตอร์ไซค์แล้วมันไม่ตายพอกูขับทีไรแล้วแม่งไม่รอด
หามึง
เมื่อวานแค่แค่มอชัยมอชัยมอชัย
เฮ้ยรถมา โอ้โหไม่ขี่ถนนวะไอสัตว์เอ้ย
ไหนไหน โบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกขวาโบก
เอาบ้างเจ้เหี้ย <laughs> ขี่มาขี่กลับไม่โกง
ไม่ชอบมอไซค์คันนี้เลยอ่ะ อยากให้มีแบบ ไอ้เนี่ยนะ อะไรนะแบบที่มันโบราณโบราณอ่ะ
วิน
เป็นบ้าอะไรเนี่ยเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย
เจ้กูมี flare gun วะ
เมื่อไหร่จะตายสักทีเนาะโอ้ยรอนานแล้ว
Okay.
แต่กูจะไม่ยิงว่ะกูจะทิ้งว่ะ
อ่าแล้วแล้ว น้องอะไรนะลืมชื่อละ น้องแพมมาเล่นเนี่ยเขาคุยด้วยไหม
คุยดิพี่
เออก็ดีกว่าก็ก็ดีกว่าใครบางคนนะ
Not a problem.
โอ้
รถใครวะอ๋อ
แม่งพอมันพออย่างมาอย่างนี้ไม่พูดนะ พอไปจี้เขาเท่านั้นแหละแม่งเอ้ย ไม่มีไม่มีช่องว่างอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ เชื่อใจได้เชื่อใจได้
No.
โอ้ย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 
เชื่อ เชื่อใจได้
โอ้ย เฮ้ยแต่เกมเมื่อวานนะเกมที่เราได้แชมป์มันต้องเป็น หมอโค้ชคา
โค้ดขาซิ่ง กิ้งลงคลอง
โค้ชขาจริง
เฮ้ย เฮ้ยอยู่บนเขาเอ้ยอยู่บนหอคอยอยู่บนหอคอย
วายไม่ฮาวายไม่ฮาไม่ฮาคิดมุกมาใหม่ไอ้หนู
ไอ้เฮียมีบนคนบนหอคอย เอ้าเจ๊ไม่เกี่ยวกับดอกอ่ะ
เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า
กูนึกมึง
ว่าตายเพราะเก็บไอ้ดอกไปแล้ว
<laughs> นึกว่าพามาเพราะอยากได้ไอ้ดอกเนี่ย
วันนี้วันนี้ยันบ่างนะพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเนี่ย ชดเชยชดเชยการมาตีสองตีสามชดเชย
Cover me. No.
ปกติเราเล่นสามทุ่มชดเชยหกชั่วโมงอะ
กูอยากได้ตัวหอคอยเมื่อกี้ว่ะ
นั่นไงชมพูน่ะมันเห็นอยู่นะมันยิงได้อยู่นั่นน่ะลูกชมพูน่ะ
อะไรวะนะ
สีชมพูน่ะเฮ้ยเออสีชมพูน่ะ
ไอ้ข้าวขาวนี่คืออะไรอ่ะ ยิงไม่ได้ มันยิงติด
เค้ก
เออ มันเป็นเค้กกันอ่ะ
ที่พี่บอกว่าเค้กเค้กอะไรจะยิงปืนได้ปะ
เค้กวะเจ้ไม่ใช่คน แต่มันมีคนอยู่
บุ้มไอ้เขาไอ้อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าระเบิดน่ะเวลาเรามีระเบิดเราก็กดขว้างระเบิดแล้วเราก็ทิ้งระเบิด
มันไปแล้วเจ้มันไปแล้ว เฮ้ย เจอแล้ว
นี่ไง
หัวแตก ไอ้เหี้ยมิดหลอด
มันมันยังมันยังใช้ได้อยู่ไหมปัจจุบันเนี่ยไอ้บั๊กระเบิดน่ะ
โอ้โห มันโกงไปพี่
โกงก็ต้องใช้นะ
<laughs>
มันไม่มีใครรู้อยู่แล้วนอกจากคนในทีม
หมวกเหลือเท่าไหร่วะ โอ้โห หมวกหายเลยวะ
เอาใครจะรู้ว่าเราว่าเราว่าเราทำเนาะไม่มีใครมาวิวเราดอกเราก็ใช้สักสี่ห้าลูกพอเป็นกระสายไม่ใช่ใช้ใช้ทียี่สิบอะไรอย่างงี้โอ้
ไหม
ฮะ อะไรนะ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
อีตรง airdrop เราเต็มเลย
หาสักคิวได้ปะ ตัดมันก่อนนะสี่ตัวไม่ไหวอะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะศูนย์คิว
คนซ้ายมือ
นี่มอไซค์
ไอสัตว์มอไซค์กูนี่หว่าเฮีย
<laughs>
มีมีมี
เฮ้ยมีคน
กูบอกแล้วมี กูบอกกูได้ยินเสียง ยิงไม่โดนกูเลยเฮีย
มันยิงเหี้ยอะไรไม่โดนสักนัด
<laughs>
มันยิงเหี้ยอะไรมึงตั้งป้อมใส่ขนาดนั้น
ตอนแรกยิงรถแล้วคนนี้เพิ่งได้ยินแต่เพิ่งเห็นรอยเท้า
อุ้ย ไม่แต่ก่อนนั้นกูบอกมีได้ยินเสียง จึ๊กหนึ่ง
เหมือนได้ได้ไอ้จิ๊กซอว์มากี่ชิ้นละไอ้สิบชิ้นน่ะ ใกล้จะได้ฉายาหรือยัง
ต่อไปเราครับพาพี่เฟิร์นไปทำฉายา ไม่ได้เล่น
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยกูเห็นละ
ซ้ายซ้ายซ้ายเออนั่นแหละ
กูไม่น่ากูไม่น่า
อุ๊ย
เอ็ม สองสี่มาเลยสัตว์เอ้ย
เนี่ย
โอ้โหอย่าง เยอะ
Enemies ahead!
ไม่ไม่เออน่ะอย่างเยอะ
มันเห็นกูละ
มี ไอ้เหี้ย
อุ๊ย นั่งลงทำไม
อุ้ย
ไม่ทะลุต้นไม้ต้นไม้ยิงไม่ทะลุ
ไอ้เหี้ยหมวกสาม ไม่เข้าหัว ขึ้นขีดแดงหมวกสาม
ทำไมกูเห็นมันชนชนแบบช่องต้นไม้วะ
อุ้ยหมอบ
ไอตัวนั้นปะว่าลีลาเลย
ไอตัวไอตัวหมวกขาวโอ้ยเอ้ยหมวกขาวอ่ะ
บอกกระต่ายอ่ะ
อืม ไอ้เหี้ยมัน จะเข้าหัวอยู่แล้ว นั่งเฉยเลย มันมีตัวชุดดำตัวนึงสองตัวมั้ง
สองตัว คนละหิน
เนี่ยออกมาละ ไปแล้ว น็อก ตรง airdrop น็อก มันวิ่งไปตรง airdrop ไอ้ไอ้กระต่ายขาว หน้ากูตัวหนึ่ง หินนี้เลย
อยู่ airdrop ก็อยู่ airdrop ตัวหนึ่ง
กูยิงน็อกไว้นี่ตรง airdrop อะ
ไม่ไม่มันมีอีกตัวมาชุบ
เอาแล้วกระต่ายขาวไปไหน หัวกระต่ายขาว
ตาย
อยากได้หมวกสามมีสักตัวไหมโอ้ไม่มี ใส่ red dot ดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเจอละซ้ายมือตัวหนึ่งเฮ้ยขวามือตัวหนึ่ง
ขวา ขวาไอ้สัตว์มึงสับสนอยู่นี่กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
เออ วน ซ้ายขวาแน่เลยกู
ไปเรียนลูกเสือมาใหม่ไปกูแนะนำมึงไปเรียนลูกเสือ
ตอนนั้นมึงบอกว่าซ้ายกูบอกว่าเป็นขวา ตอนอยู่บนเขาอ่ะแล้วบอกซ้ายจริงๆมันคือด้านขวากูก็งงอยู่ว่ามันซ้ายขวายังไง
ไปเรียนลูกเสือ
ไม่ไม่รู้อะไรอะ
ไปเรียนลูกเสือไปเรียนลูกเสือ
จังหวะจังหวะรีบๆอ่ะกูชอบบอกว่าซ้ายก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย จังหวะรีบอ่ะกูบอกว่าซ้ายก่อนตลอดเลย รอแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็มา
โรงเรียนมาเขาไม่สอนซ้ายขวานะ
เห็นตัวเศษนะเมื่อกี้น่าตัวเศษแหละ อยู่หินนั่นแหละ
แตก <laughs> อะไรคือเหมือนกันแต่มึงบอกเห็นไปถึงนี่
มีคนจะลาดวะ
ไม่ทางลาไม่ได้
เฮ้ยอยู่ต้นไม้ต้นไม้
มันอยู่บนต้นไม้ไฟ
ต้นไม้ไฟ เอ้า
เอาว่ะเศษว่ะ
มันโดนใครยิงตายวะ สองหนึ่งวะ
มีงูมั้งสงสัย
อืม
มันโดนยิงจากขวาจากจากขวามันนะก็เลยลงซ้ายเราอะ
โอ้
ตรงนั้น
ไอสัตว์เอ้ย ทำไมกูไม่เห็นวะไอ้เหี้ย